สภาพอากาศล่าสุด ฝนยังชุก และระวังพายุ ช่วงนี้หลายพื้นที่ในประเทศไทยยังคงต้องเผชิญกับฝนฟ้าคะนอง และมีรายงานฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ โดยเฉพาะทางตอนล่างของประเทศและภาคใต้ ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยทางธรรมชาติที่สำคัญหลายอย่างที่เข้ามาปะทะกัน สาเหตุหลักที่ทำให้สภาพอากาศแปรปรวนในช่วงนี้ สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดฝนตกหนัก และสภาพอากาศแปรปรวนในบ้านเราในช่วงนี้ มาจาก 2-3 ปัจจัยหลักที่ต้องจับตามองครับ 1. อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุ เจาะลึกแหล่งข่าว ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่า เราได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงมาจากพายุดีเพรสชันคาแมกี KALMAG ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นพายุโซนร้อนมาก่อน พายุนี้น่าจะเคลื่อนตัวปกคลุมบริเวณด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านภาคกลางตอนบน และภาคเหนือตามลำดับ ผลกระทบ แม้จะอ่อนกำลังลงแล้ว แต่ก็ยังคงทิ้งความชื้น และทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ในพื้นที่ที่มันเคลื่อนผ่าน และพื้นที่ใกล้เคียง เป็นสาเหตุให้หลายจังหวัดมีปริมาณฝนสะสมสูง ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน 2. มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทย เจาะลึกแหล่งข่าว บริเวณภาคใต้ยังคงมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ และมีกำลังแรงเป็นระยะระยะ ประกอบกับบางช่วงจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางด้วย ผลกระทบ ปัจจัยนี้ส่งผลให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น และมีโอกาสเกิดฝนหนักหลายพื้นที่ ไปจนถึงหนักมากในบางแห่ง โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป สำคัญมาก คลื่นลมในทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังแรง บางช่วงอาจมีคลื่นสูงถึง 2-4 เมตรเลยทีเดียวครับ ชาวเรือและผู้ที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งต้องระวังเป็นพิเศษ 3. มวลอากาศเย็นจากจีนเริ่มแผ่ลงมา เจาะลึกแหล่งข่าว นอกจากฝนแล้ว ในประเทศไทยตอนบนก็ยังได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่เริ่มแผ่เสริมลงมาเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือนนี้ มวลอากาศเย็นนี้จะมีกำลังแรงขึ้น ผลกระทบ มวลอากาศเย็นจะทำให้อากาศในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะเริ่มลดลง โดยเฉพาะบริเวณยอดภูหรือยอดดอย ที่อุณหภูมิจะต่ำลงจนถึงระดับอากาศหนาวเลยทีเดียว แต่การปะทะกันของมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนชื้น ก็จะยิ่งส่งผลให้บางพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในช่วงแรกๆนะครับ ผลกระทบในวันข้างหน้า จับตาดูอะไรบ้าง เมื่อเราดูสาเหตุแล้ว มาดูกันว่าในวันข้างหน้าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร และเราต้องเตรียมรับมือกับผลกระทบอะไรบ้าง ภาคใต้ ฝนท่วม คลื่นสูง ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ปริมาณน้ำฝนสูงกว่าปกติ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า ปริมาณฝนรวมในภาคใต้จะสูงกว่าค่าปกติประมาณ20%ซึ่งหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วม หรืออุทกภัยยังมีอยู่สูงมาก คลื่นลมแรง ตลอดช่วงนี้ ทะเลอ่าวไทยจะยังคงมีคลื่นลมแรงอย่างต่อเนื่อง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง และการเดินเรือต้องใช้ความระมัดระวังอย่างที่สุด ภาคเหนืออีสานเข้าสู่โหมดอากาศเย็น แต่อย่าเพิ่งวางใจฝน อากาศเปลี่ยน บริเวณความกดอากาศสูงจากจีน จะทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มเข้าสู่ช่วงที่อากาศเย็นลง และมีหมอกในตอนเช้า เตรียมเสื้อกันหนาวได้เลยครับ ระวังอุณหภูมิแกว่ง การเปลี่ยนผ่านจากฤดูฝนสู่ฤดูหนาว อาจทำให้สุขภาพของหลายๆ คน ปรับตัวไม่ทันได้ง่ายขึ้น ผลกระทบระยะยาวจากสภาวะโลกรวนต่อไทย นอกจากสภาพอากาศรายวันแล้ว เรายังต้องมองภาพใหญ่ของวิกฤตสภาพภูมิศาสตร์โลก ที่ส่งผลกระทบกับไทยอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ตามที่นักวิชาการได้ประเมินไว้ ร้อนยาว หนาวสั้น ฝนหนัก แนวโน้มสภาพอากาศของไทยในสภาวะโลกรวนคือ ฤดูร้อนจะร้อนจัดและยาวนานขึ้น ฤดูหนาวสั้นลง แต่เมื่อฝนมาก็จะมาแบบเรนบอม หรือตกหนักและกระจุกตัวในบางพื้นที่อย่างรุนแรงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ง่าย ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและเกษตรกรรม การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ทั้งภัยแล้งที่ยาวนานขึ้น และพายุที่ถี่ขึ้นทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย ห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตรได้รับผลกระทบ รวมถึงแรงงานต้องเผชิญกับภาวะเครียดจากร้อนที่เพิ่มขึ้นในอนาคต สรุปง่ายๆ ช่วงนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ยังคงมีอิทธิพลของฝนจากหย่อมความกดอากาศต่ำและมรสุมปกคลุม โดยเฉพาะภาคใต้ที่ต้องระวังฝนตกหนักและคลื่นลมแรงอย่างต่อเนื่อง ส่วนภาคเหนือและอีสานเริ่มสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นในตอนเช้า จากมวลอากาศเย็นที่ลงมาเสริม คำแนะนำ ติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ก่อนการเดินทางหรือการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ชาวใต้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และคลื่นลมในทะเลที่รุนแรง ชาวเหนืออีสานเตรียมร่างกายให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่ลดลง และนี่คือทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศแบบเจาะลึกของเราในวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพและเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ